สวัสดีครับ ผมประเสริฐ พาเที่ยว channel มื้อนี้สิพามาเที่ยวย่างเที่ยวพระบรมมหาราชวัง หรือว่าวัดพระแก้ว วัดพระแก้วหรือพระบรมมหาราชวังนะครับ พี่น้องเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ นี่คือบูรณะใหม่นะครับ ทาสีใหม่ ทาสีใหม่กำลังบูรณะสถานที่แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปพระบรมมหาราชวังนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปประมาณนี้นะครับ จะพาเดินชม พาเดินชมนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมบรรยากาศนะครับ จะพาเดินชม สวยๆ งามๆ นะครับ พามาเที่ยวพระบรมมหาราชวังนะครับ อันนี้นะครับ สวยๆ งาม จะเดินเที่ยวได้นะครับ ไปชมใกล้ๆ ก็ได้นะครับ สวยๆ งามๆ ถ่ายรูปได้นะครับ พระบรมมหาราชวังนะครับ เข้ามาใกล้ๆ ชมได้นะครับ สวยๆ งามๆ นี่แหละครับ ถ้าถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมประเสริฐ พาเที่ยว channel ครับ วันนี้พามาเดินเที่ยวในวัดพระแก้ว หรือพระบรมมหาราชวังนะครับ ครับ สวยงาม นะครับ ดูนะครับ สวยงามไหมครับพี่น้อง สวยงามก็ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กำลังบูรณะใหม่นะครับ